วิเชียรบุรีแล้วก็ภักดีชุมพลนะครับลงเขามากระเมียนบานเจ้าภาพเลยบ้านวังวัดตำบลยางสาวอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์เมื่ออื่นเจ็ดโมงเช้าเก้านาฬิกาเตยล่าเรียบร้อยแล้วลูกหลานก็จะเดินทางไปทำการแสดงต่อที่สิบสองตลาดนัดเลียบทางด่วนรามอินทราวัชรพลครับสิบสามอยู่ที่ลานจอดรถห้างตะวันนา ข้างเดอะมอลล์บางกะปิสิบสาม สิบสี่มีซอแอนอรดีนะครับสิบสี่อยู่ที่ตลาด ตลาดฉลองกรุงครับซอยลาดกระบังซอยสามสิบเก้า นะ แอล จี ปลวกแดงระยองแล้วก็วันสุดท้ายวันสุดทองนองสุดปีจากตลาดกินซ่าย้ายไปอยู่ที่ตลาด กรีนมาร์เก็ตแยกรัชโยธินโอ้ป้า ดปัดบัดบรรยากาศบรรยากาศวันนี้นะครับอยู่กลางป่าอ้อยกลางทะเลอ้อย นะครับชมฟรีนะครับเบิงฟรีตลอดสอดแจ้งมองจอดรถเจ้าภาพจัดไว้ หนึ่งพัน ไร่ทางเข้างาน ห้องน้ำก็มีรถโซขาพร้อมบ่อึดบ่อยากห้องน้ำ หนึ่งพัน ไร่ก็ตามสะดวกสบายของทั้งผู้เบิงนะครับอีแม่มาหลายหลากหลายจากสถานที่นะครับหลากหลายมองมาตุ่มมาห่มโต๊ะจีนสามร้อยห้าสิบโต๊ะมื้อนี้ กินลงไปแม่กินแล้วก็ม่วนฟ้อนมื้อแลงนะครับ บุญบวชอยู่รอยต่อระหว่างเขาภักดีชุมพลกับวิเชียรบุรีนะครับเลยวัดในเรื่องสีมาหน่อยเดียวครับนะครับบ้านเพิ่นนะครับอยู่รอยต่อกันเลยนะครับมาเด้ออันฝนมันบ่ตกดอกแม่ขี้ฟ้ามันไหลนะครับท้องฟ้านะคืออึมครึมคือฝนสิตกแต่มันบ่ตกเพราะว่า เมฆมันไหลถ้าเมฆหยุดนิ่งเงียบปุ๊บลมไม่มีนี่ตกแท้อันนี้ลมเย็นห่วยๆปิดวงไปให้กำลังใจลูกหลานวันที่ยี่สิบหกที่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยนะครับเปิดวงใหม่ให้ได้เบิ่งผลงานใหม่ ในวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนที่ซีฮอดจอถึงนี่ก่อนเขาออกก่อนออกพรรษาลาพระเจ้าเนาะนะครับวันนี้ซอแอนอรดีนางเอกบิวจาริยา นะครับอดีตเนาะ อดีตนางเอกประถมบันเทิงศิลป์เพิ่นมารับเชิญบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยมื้อนี้เจ้าภาพใจใหญ่ใจสปอร์ตจ้างหมอลำใจเกินร้อยแล้วยังมีรับเชิญอีกสองคนพร้อมม่วนโจกตากันแท้แน่นอนบ่มามื้อนี้ก็สิเสียใจหลายๆซอแอนเพิ่นบ่ลองไว้นะครับถ้าบ่มามื้อนี้ก็ปีหน้าเลยได้พบพ้อกัน หันใจยาวๆไว้เด้ออีแม่ สามเดือนลูกหลานพักซ้อมวงพร้อมผลงานใหม่ นะครับ เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อสำหรับผู้ที่เดินทางมาเบิงหมอลำมื้อนี้นะครับขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับมาหอดจอดถึงแล้วก็มากินข้าวน้ำซ้ำปลากินกับทั้งคณะเจ้าภาพก็ได้คันบ่มากินกับทั้งเจ้าภาพมากินกับหมอลำก็ได้ ข่อยสิปาดใส่หัวหน่อยสู้กิน ออนซ้อนหลายแม่เบิงโอ้ยบรรยากาศข่อยข่อยละออนซ้อนบรรยากาศแม่แม่ออนซ้อนบรรยากาศออนซ้อนหลายหลายคุณนะบรรยากาศดีดีอยู่กลางทงกลางท่านะครับ เอา